สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเตนานามคนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาท ขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญนี้นะครับท่านเป็นพระเศียรใหญ่นะครับ ได้มาก็ สิบกว่าวันแล้วนะครับ ตั้งแต่ผม ลงมากรุงเทพใหม่ๆครับคือโทรศัพท์ผมหายครับท่าน ไป ก็เลยเอาเครื่องใหม่มานะครับรู้สึกว่าจะไม่ชัดเท่าไหร่นะครับโทรศัพท์เรื่องนี้มันราคาไม่เท่าไหร่ครับผมไม่มีเงินครับ ถูกงัดห้องครับโทรศัพท์ผมหายเกลี้ยงเลยครับท่านสามเครื่องหายไปหมดเลยครับแต่เสียอย่างเดียวเหรียญยังพอมีอยู่ครับเพราะว่ามันเอาไปไม่หมดครับคือพูดง่ายๆคือมันรีบเกินไปครับรีบร้อนเกินไป แล้วมันก็ออกไปเลยครับถูกงัดห้องเรียบร้อยครับ ไม่เป็นไรครับ เราต้องมารื้อฟื้นกันใหม่แล้วกันเนาะ ขอให้พี่ๆเพื่อนน้องทุกท่านเขา ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe และที่สำคัญกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเพราะว่า ผมต้องเริ่มต้นใหม่ทุกอย่างเลยครับท่านโทรศัพท์ผมหายนั้น ช่องนั้นของผมที่แพงที่แนะนำคนเก็บเหรียญเหมือนเดิมนั้นหายจ้อยไปด้วยกันเลยครับท่านหาไม่เจอแล้วครับตอนนี้ไม่รู้ว่าไป เขาไปขายยังไงเราก็ไม่รู้ช่างมันเลยครับแจ้งตำรวจก็ไม่ได้เรื่องอะไรเลยครับจนป่านนี้เงียบฉี่เลยผมไม่คิดว่าจะได้แล้วนะครับท่านก็เลย ต้องทำงานแล้วหาซื้อใหม่นะครับ เรามาดูลักษณะเหรียญนี้ครับว่าเป็นยังไงครับลักษณะของเหรียญแบบ สองสีตัวติดนะครับท่าน คิวเปอร์นิเกิลอยู่ด้านนอกครับหรือว่าสีเงินนั่นแหละครับท่านส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับ สวยงามเหมือนกันนะครับท่าน ภูมิพลอดุลยเดชอยู่เบื้องหน้าพระองค์ท่านส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่เก้าครับท่าน แล้วมาดูบรมรูปพระองค์ท่านดูสิครับเป็นยังไงบ้างครับเนี่ยคมชัดเจ๋วไหมสวยงามเหมือนกันครับเนี่ย สุดยอดจริงครับคมชัดเจ๋วมากครับโอ้โหครับ มาดูขอบเฟืองดีกว่าครับขอบเฟืองสลับเรียบของเหรียญสิบบาทเหรียญนี้ครับที่เป็นเปอร์เซ็นต์ใหญ่นี้นะครับดูดิครับคมชัดเจ๋วมากเลยครับไม่มีรอยบุบรอยบี้อะไรมากมายเลยครับมีอยู่แต่น้อยนิดมากครับ ส่วนมากอยู่ขอบเหลี่ยมวงกลมนี่แหละครับท่านแต่ตรงกลางไม่มีนะครับท่านดูดีนะครับไม่เห็นมีเลยครับเนี่ย สุดยอดการนะครับสำหรับเหรียญนี้ไม่ใช่ ว่าจะหาเจอกันได้ง่ายครับที่เหรียญที่สมบูรณ์แบบแบบนี้ครับแต่ถ้ามีแบบนี้นะครับท่านไม่ว่าจะเป็นปีพศไหนก็แล้วแต่เก็บเลยครับ อีกไม่กี่ปีข้างหน้าเนี่ย เขาจะยกเลิกการใช้เหรียญรอสิบ โดยรอเก้าแล้วครับท่านจะให้เหรียญเฉพาะเหรียญรอสิบเจ้าเดียวครับท่าน ไปไปมาก็พูดผิดอยู่ดีนะครับนี่ครับเรามาดูด้านหลังดีกว่าครับว่าเป็นไงมั่งครับด้านหลังเนี่ยอืมสวยงามนะครับเนี่ย ประเทศไทยครับอักษรเบรลครับสามตัวที่กันอยู่ตัวที่สี่ห่างออกมานิดหนึ่งนะครับท่านนี่ครับตัวที่สี่ครับ ดึงปลดปากกานะครับนี่ครับตัวที่สี่ครับ ห่างออกมานิดนึงครับแต่ถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์เล็กจะไม่ ห่างกันขนาดนี้นะครับท่านสำหรับอักษรเบรลนี้ทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตานะครับท่าน จะได้เอามือลูบๆคำดูว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดครับท่านสองห้าห้าเจ็ดนะครับ ดูจำนวนการผลิตคงไม่เท่าไหร่นะครับสำหรับปีสองห้าห้าเจ็ดนี้ ไม่เหมือนกับปีพศอื่นก็มันจะเยอะผิดสังเกตครับ ส่วนตรงกลางนี่คือครับคือวัดอรุณราชวรารามครับท่านหลังไม้นี่คือแม่น้ำเจ้าพระยาและล่างสุดคือสิบบาทไทยแล้วก็สิบบาทอาราบิกครับ ดูครับแม่น้ำเจ้าพระยาครับจะล้นมิล้นแหล่ตรงนี้ครับเนี่ยเนี่ยนะครับจะล้นมิล้นแหล่อยู่นะครับเนี่ยอืม แล้วก็อีกจุดนึงครับนี่ครับรอยนูนตรงเจดีย์นะครับขึ้นมาตรงนี้ครับนี่ครับเห็นไหม นี่ครับรอยนูนขึ้นมานี่นี่ครับเป็นเหรียญที่สมบูรณ์แบบพอสมควรนะครับท่าน สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนี้นะครับท่านความกว้างของเหรียญอยู่ที่ ยี่สิบหกมิลลิเมตรน้ำหนัก แปดจุดห้า กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่ เจ็ดสิบสี่ล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพันเหรียญนะครับท่าน เจ็ดสิบสี่ล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพันเหรียญนะครับท่าน ในระดับยู เอ็น ซีนั้นเขาให้อยู่ที่เหรียญละ เท่าไหร่ครับสี่สิบบาทเท่านั้นเองครับท่าน ต่ำอยู่นะครับ ยู เอ็น ซี สี่สิบบาทเองนะครับท่านเพราะผลิตมายังไม่นานนะครับท่าน ส่วนในที่ผ่านมาใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละยี่สิบถึงยี่สิบห้าบาทเท่านั้นเองนะครับ